สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้บ้านเราก็คือเมียนมา อันนี้ส่วนตัวแอดมินจะติดเรียกว่าพม่ามากกว่านะครับ ตั้งแต่ที่ทหารพม่านี่ยึดอำนาจก็มีการต่อสู้หลายรูปแบบหลายกลุ่ม เรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าแอดมินทำคลิปไปเยอะมาก พร้อมกับวิเคราะห์การต่อสู้ของแต่ละกลุ่ม กลุ่มไหนสู้บ้าง กลุ่มไหนไม่สู้ กลุ่มที่สู้เนี่ยสู้เพราะว่าอะไร แน่นอนว่าแอดมินวิเคราะห์ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ส่วนมากไม่สู้ เหตุผลก็แตกต่างกันออกไปนะครับ และกลุ่มที่สู้ก็จะเรียกผลประโยชน์จากพม่าอยู่ในเขตของตัวเอง ไม่ได้มีนัยยะในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในพม่า เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยต้องพึ่งพาพม่ามาตั้งแต่โบราณกาล แม้ว่าในพม่าจะมีกลุ่มชาติพันธุ์นี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าการเมืองถ้ามองจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร มันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ที่พม่าจะมอบให้ พอใจสงบไม่พอใจเคลื่อนไหว แล้วก็กองกำลังชาติพันธุ์เป็นลักษณะผู้มีอิทธิพล สืบทอดทางสายเลือดนะครับ หรือว่าแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะมีอำนาจ แน่นอนว่าไม่เข้าใจประชาธิปไตยนี่มากนัก พอเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีการพูดถึงสหพันธรัฐ ส่วนใหญ่ก็ไม่เก็ตไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไร นั่นก็คืออาการของกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มชาติพันธุ์เข้าใจกับพื้นที่ที่มีอิทธิพลทางการค้า เข้าใจกับเขตอิทธิพล เข้าใจกับผลประโยชน์ในพื้นที่นี้มากกว่า และก็ต้องการแบบนั้นคุ้นเคยแบบนั้น แนวทางของ เอ็น ยู จี ที่จะให้ชาติพันธุ์เนี่ยลุกขึ้นมาสู้กับทหารพม่า เพื่อแลกกับสหพันธรัฐจึงไม่ได้ผลนะครับ แอดมินเป็นคนที่ไม่เข้าข้างทหารพม่านะครับ แต่ว่าวิเคราะห์จากความเป็นจริงแล้วเหนื่อย โดยเฉพาะกับ RCSS รัฐฉานใต้ หรือว่าสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานของเจ้ายอดศึก เข้าใจเหตุผลว่าทำไมไม่รบกับพม่า ไทยใหญ่ไม่รบกับพม่า อันนี้แอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันแรกๆของการยึดอำนาจ แน่นอนว่าหลายคนนี้ไม่เชื่อแล้วครับ มองว่าเจ้ายอดศึกนี้รบเก่ง ไทยใหญ่มีอาวุธดี มีกำลังเยอะ คนสนับสนุนเพียบ ต้องถือโอกาสนี้กอบกู้รัฐฉาน แต่ว่ารายละเอียดปัจจัยนี่มันมีเยอะกว่านั้นนะครับ เรื่องนี้จะว่า RCSS นี่ไม่สู้ไม่ได้นะครับ หลังจากผ่านไปปีกว่าๆทุกอย่างนี้ชัดเจนขึ้น ไทยใหญ่ไม่รบพม่า แต่ว่าขณะเดียวกันรัฐฉานใต้ต้องพยายามรักษาพื้นที่ของตัวเองนี้เอาไว้ นอกจากฐานใหญ่ที่ดอยไตแลง แล้วก็ดูเหมือนว่ารัฐฉานใต้จะพลาดพลั้งเสียพื้นที่ไป เพราะฉะนั้นฐานใหญ่ดอยไตแลงนี่จึงสำคัญมาก พื้นที่ของรัฐฉานใต้บริเวณชายแดนไทยก็ไม่ชัดเจนนะครับ ขณะเดียวกันว้าก็ขยายอิทธิพลนี้ขึ้นเรื่อยๆ ก็เพื่อล้อม RCSS นี้เอาไว้ ธรรมชาติของกองกำลังนะครับ อยู่ด้วยกัน กินด้วยกัน เล่นด้วยกัน ทะเลาะกัน อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แม้ว่าเวลาจะผ่านไป แต่ว่าบริบทชายแดนไทยพม่าก็ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก ล่าสุดรัฐฉานใต้ RCSS ไม่รบกับพม่า แต่ว่าปะทะหนักกับว้าใกล้ชายแดนไทย บริเวณเขตปกครองเมืองตันนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกันทั้งสองฝ่าย เรื่องนี้โฆษกของรัฐฉานใต้กล่าวว่ากองทัพว้าส่งกำลังเข้ามาโจมตีฐานของรัฐฉานใต้ว้านี่เป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ส่วนว้าบอกว่า RCSS หรือว่ารัฐฉานใต้เนี่ยเข้ามาในเขตของว้า พอทหารว้าไปตรวจสอบกับถูกยิงเสียชีวิต ก็เกิดการปะทะกันขึ้น เป็นผลทำให้ทหารว้านี่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มสี่นาย ส่วนทหารของรัฐฉานใต้เสียชีวิตไปห้านายด้วยกัน ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐฉานใต้อยากเจรจากับว้า ส่วนว้าก็บอกว่าจะดำเนินการกับผู้บุกรุกนะครับ มันก็สร้างความตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง ในอดีตนี่ว้าเคยบุกดอยไตแลงนี่มาแล้ว แม้ว่าไม่สำเร็จ แต่ว่าว้าก็ได้พื้นที่บริเวณชายแดนไทยนี่มากมาย เป็นเขตการค้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารัฐฉานใต้ก็อยากได้พื้นที่การค้ามากกว่าเขากว่าดอย ก็ลงมากระทบกระทั่งกันเป็นประจำ ถามว่าเรื่องนี้มันจะลุกลามเป็นสงครามใหญ่หรือไม่ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าเจรจากันไม่ได้ พม่านี่แหละครับ จะเป็นตัวกลางในการเจรจา ไม่ผิดหรอกครับ พม่านี่แหละครับ เขาอยู่กันแบบนั้นสบายใจได้ ไม่เกิดสงครามใหญ่ใกล้ชายแดนไทยในช่วงนี้แน่นอนนะครับ